สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ที่มารับชมนะครับสำหรับ ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเจ้าหน้าที่ผู้เพิ่นจะเข้ามาก่อสร้างนะครับเนาะ ก่อสร้างถนนเข้าภายในหมู่บ้านชุมชนวังยาง มาถ่าเพิ่นอยู่คำตาผาเนาะครับ รถเพิ่นก็ทยอยทยอยมา เนาะ รับโทรศัพท์ยากแฮง
เนาะ แต่เก่าก็เป็นแนวนี้
แม่น
โอ้ ผมเบื่อที่สุดเลยครับ
เพิ่นจะมาเฮ็ดหนทาง ทางมีแต่หลุมแต่บ่อนะครับ รถสัญจรไปมาก็ยาก ทางหลวงชนบทนะครับ เส้นนี้นะครับ ขอขอบคุณ <coughs> ทุกกำลังแรงใจนะครับที่มาให้กำลังใจกับบ้านของนักล่าเห็ด Channel นะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็รอนะครับ ทีมงานช่างเพิ่นจะเข้ามา แล้วก็สิมา สจ. เพิ่นอาจจะเข้ามานะครับเนาะ มาเบิ่ง เพราะว่าถนนตัวนี้มันชำรุดมาหลายปีแล้วนะครับเนาะ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ช่วงที่ สมเด็จนะครับ พระวอ อันนั้นหลานนะครับเนาะ อาทิตยาธรเพิ่นเข้ามานะครับ ทางมันก็เพิ่นก็เฮ็ดดีเบิดนะครับ ช่วงนั้นมันทางก็ยังดีมา ช่วงหลังมาทางบ่ดีนะครับ ก็เลยมาถ่าต้อนรับเพิ่น ต้อนรับทีมงานเพิ่นมาละสองคันนะครับ รถเนาะ กับคณะทำงานเพิ่นก็ไปหากินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวเรามีจั่งใดเดี๋ยวผมจะนำต่ออีกนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ นี่คือคำตาผาแล้วครับเนี่ย สวยงามมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามาชมกับบ้านนักล่าเห็ดแชนแนล ตอนนี้ ผู้นำเฮาทั้งหกหมู่ก็ทยอยทยอยกันมานะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน สบต นะครับ ทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามานะครับ เดี๋ยวถ้ามีจั่งใดผมก็จะติดตามนะครับเนาะ มาลงยูทูบให้เบิ่งนำกันนะครับเนาะ สำหรับหนทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลงเพียงแต่เท่านี้เด้อ อาจจะบ่มีสาระ อาจจะบ่มี มีสาระบ้าง บ่มีสาระบ้างก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ มันเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะครับ ผมก็อยากถ่ายไว้ฟัง ให้ฟัง ให้เบิ่ง ถ้าเพิ่นลงมือก่อสร้างก็จะมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีเด้อครับ